หน่วยรับจ้างสารพัดปุยแปดอย่างนั้นเหรอ โจมาเอะซาโอริเหรอ จะบอกนะว่าเธอคือแผนการรับมือของเขาน่ะ เฮ้ย เริ่มยากขึ้นมาแล้วสิท่านประธาน ใครกันนะ ใครงั้นเหรอ ก็โจมาเอะซาโอริไง อย่างที่เป็นสายรับจ้างของ อาเรียสไงล่ะ วันก่อนน่ะพวกเราเพิ่งต่อสู้กันไปเองนะลืมไปแล้วเหรอ โจมาเอะซาโอริอ่า อืม จะโจมาเอะซาโอริเหรอ เล่นโหที่ใส่หมวกกันน็อกนั่งใส่นั้นเหรอ อืมใช่ละพวกที่อารุกะตามไปถล่มมาเมื่อกี้เนี่ยเป็นคนจ้างวานมาเลย <laughs> เหลวไหลหน้า ตอนนี้มันบรรยากาศมันต่างจากแบบที่เธอเลยนะ จะมองว่าเธอเป็นคนเดียวกันน่ะ ไม่หรอกนะ พวกเราน่ะก็เหมือนกันนั่นแหละ ตอนนั้นน่ะไอ้เป็นเบ๊ะมากเลยนะปวดเมื่อยทั้งตัวเลย ฉันเลยอยากหลีกเลี่ยงความสถานการณ์แบบนี้จริงๆเลยนะทำไมต้องเจอพวกเธอด้วยล่ะเนี่ย อ่า ต้องตั้งสติให้ดีนะ และห้ามประมาทแม้แต่วินาทีเดียวเลยนะ ดีหรือเปล่าอารุอารุจังทางนั้นน่ะกำลังแม่พลังมาสู้เต็มที่เลยนะ ททำไมล่ะ ก็เป็นงานนี่นะ อืม เดี๋ยวนะ ข้างนั้นก็ สวัสดีซาโอริ อืม เป็นครูเหรอคะ คุณครู ททำไมถึงอยู่ถึงถึงมาอยู่กับคนพวกนี้ได้ล่ะ ว่าไงนะ ฉันมาทำอะไรที่นี่เหรอ ก็ก็มาพ้นเรื่องงานนะสิ เธอต้อง standby อยู่ที่นี่นะ ถ้ามีเหตุฉุกเฉินแล้วก็ก็ก็มาคุ้มกันคนคนนึงน่ะ ก็เลยใส่ชุดเดรสที่ได้ มาเพื่อแฝงตัวน่ะโหน่ารักมากเลยนะครับเอาดิ ชุดเดรสนี้น่ะ มันก็ไม่ใช่ชุดของฉันหรอกนะ ฉันนั่นสิฉันเป็นชุดของ มันเป็นชุดของฉันน่ะ ถูกต้องอยู่แล้วนะ แต่ฉันน่ะไม่ได้มา ไม่ได้หาเองหรอกนะ <laughs> ไม่สิจริงแล้วฉันเป็นคนเลือกมาเองต่างหากล่ะ แต่ก็เพื่องานเท่านั้นน่ะ ฉันไม่เลือกมาเพราะว่าอยากใส่ชุดเดรสแบบนี้หรอกนะ ไม่ใช่สิ ว่าจะไม่อยากก็ไม่ใช่หรอกนะ ว่าไงดีล่ะฉันก็แค่ อยากแฝงตัวให้เข้ากับสถานการณ์น่ะก็เลย จู่ๆก็พูดวกไปวนมาแฮะ นั่นสิต่างกับคนที่เคยก่อนหน้านี้เลยนะ เป็นคนแบบนี้เองสินะ ล่ะและและคุณครูล่ะมาทำอะไรที่นี่ล่ะ อืม ทำไปดูสำหรับการเรียนการสอนเหรอห้องกรการเรียนก็สั่งมาเหรอ งั้นเหรอเรียนมาที่เพราะเรื่องงานสินะ คุณครูมาบักกันทั้งคู่เลยนะ นี่ทำอะไรของเธอน่ะมันใช้เวลามาคุยกับคนอื่นอยู่เหรอที่คุ้มกันฉันให้ปลอดภัยสิสิ อ่าฉันเผลอหน้าที่ไปจนได้สินะ เธอด้านครูก่อนอื่นฉันต้อง ไปทำงานที่ร่ำก่อนน่ะ เอาไว้พาผู้ว่าจ้างไปที่ปลอดภัยแล้วแล้วก็ให้ต่อไปนะตอนนี้ฉันขอตัวก่อนนะ อะไรกัน จะไปดื้อแบบนี้เลยเหรอ แบบนี้น่ะฉันก็เสียใจแย่น่ะสิ คุยแต่ของคุณครูน่ะ
จะไม่สนใจพวกฉันเลยสินะ
พวกฉันน่ะอุตส่าห์ตั้งใจได้ตามมาเลยนะถ้ามันเกินแบบนี้น่ะมันเกินไปแล้วสินะ เราน่ะไม่ใช่คนแปลกหน้ากันสักหน่อยนะตาโอริจัง ยังไงเราก็มีความจำร่วมกันอยู่สินะ อ่า เราจะสารพัดคุยแฝดอย่างนั้นเหรอ อืมไม่อยากทักกับพวกเธอในตอนนี้นะ อย่างนี้ต่างหากล่ะที่ต้องพูดแบบนั้นน่ะ ถ้าเธอคิดว่า เป็นวิธีดีก็จะไม่อยู่นะปล่อยผู้จ้างของเธอไว้แล้วพวกฉันน่ะจะไม่อยู่จมเธอนะ อย่างนั้นเหรอ น่าเสียดายนะแต่ว่าแต่ละข้อเสนอของเธอไม่ได้หรอกนะ ฉันเป็นคนทำงานน่ะที่ให้ความสำคัญกับความน่าเชื่อถือน่ะ ว้าวแต่เข้าใจไม่ได้ทีประธาน แต่ก็ เท่จริงๆนั่นแหละ งั้น งั้นเขาก็เสียใจด้วยนะเพราะตราบใดที่รับภารกิจมาแล้วน่ะเราก็ถอยให้ไม่ได้หรอกนะ ถ้าส่งตัวคนนั้นมาแล้วก็ ยาก ก็ต้องจัดให้หนักเลยสินะ อ่า จะเอาแบบนี้สินะ เหนื่อยแล้วนะจะยื้อเวลาให้เองผู้จ้างรีบวิ่งไปเถอะนะ จะให้ฉันวิ่งไปเหรอ นี่เธอสั่งฉันเหรอ ก็ใช่สิผู้ว่าจ้างของฉันน่ะมีแค่คุณคนเดียวนี่ฉันจะคุ้มกันทั้งหลังเองรีบวิ่งไปเถอะนะ วิ่งไปสิ คิดว่าเขายอมปล่อยไปง่ายหรือไงล่ะ อารุกะไปเลยหรือเปล่า ไปตรงไหนไหม เดี๋ยวข้าคนใกล้ของขั้นอารุนะ ไม่ไรหรอกเหรอ หยุดหยุดก่อนสิ ตอนนี้น่ะเหมือนกับว่าเราจะปลอดภัยแล้วนะ เรามาลองสำรวจรอบๆกันก่อนดีกว่าเถอะ แต่ยังไงนะเราก็ราคาหยุดอยู่มากเลยนะแบบนี้ไม่ได้การล่ะ ล่าช้าเหรอนี่เธอจะบอกว่าเป็นความผิดของฉันเหรอ พูดออกได้นะจ้างเธอมาที่นี่เพื่อทำอะไรบางอย่าง กับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ อืม พูดถูกแล้วล่ะที่คุณจ้างฉันมาน่ะเพราะว่าคุณเชื่อฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญในสถานการณ์แบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าจ้างมาอย่างฉันแล้วก็พูดอะไรเชิงลบในสถานการณ์แบบนี้น่ะคุณคงจะระเบิดประมาณสินะฉันผิดเองนะและต้องขอโทษด้วยนะ เกือบเสียความน่าเชื่อถือไปสินะ อู้ ไปที่เราจะใต้ดินกันเถอะนะ ที่นี่น่ะคงเทพไปหมดแล้วตอนนี้น่ะพวกลูกน้องของเราน่ะกำลังรับตัวฉันอยู่นะ พวกนั้นน่ะต้องเอารถออกมาด้วยแน่เลยถ้าแอบนัดพบกันน่ะก็ได้ออกจากที่อย่างปลอดภัยด้วยนะ อ่าเรื่องไปข่าวดีแล้วกันนะงั้นตามนั้นนะ แต่ยังไงน่ะเราต้องไปให้เร็วกว่านี้นะ เพราะถ้ายังไงมันถ้าแบบนี้แล้วก็เราคงโดนไล่ล่าก่อนที่จะถึง เออใต้ดินแน่ๆเลย อยากให้คุณเคลื่อนไหวเร็วกว่านี้หน่อยน่ะ แย่สิมาที่เร็วกว่าที่คิดเอ้ยอีกนะ ในปีนี้แล้วก็ช่วยไม่ได้นะแต่คงต้องค่อนข้างสุดโต่งไปสักหน่อยแต่ยังต้องมีทางเลือกนอกจากใช้วิธีการ ใช้วิธีที่มีประสิทธิภาพมากสุดได้ผลอย่างแน่นอนเลยนะ อ่า มีที่นั้นด้วยเหรอ ใช่ต้องขอร่วมมือจากคุณด้วยนะ ร่วมมือจากฉันเหรอมามันได้อยู่หรอกนะ วิธีของเธอนี่มันใช้ได้แน่นอนใช่ไหม แน่นอนสิเชื่อเธอหน้า ทีนี้เนี่ยทำให้คุณเคลื่อนไหวได้เร็วปลอดภัยอย่างแน่นอนส่วนเรื่องอื่นน่ะ ฉันจัดการเองนะ หืม ว่าว่าไงนะ นี่เธอทำอะไรเนี่ย ฮะ ลากไปนะครับ อืม อู้ ดีละ สมบูรณ์แบบ